สนับสนุนโดย
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
มาแล้วค่ะ ซิงเกิลพิเศษของสองหนุ่มหมอลำซิ่ง เด่นชัย วงศ์สามารถและศรีจันทร์ วีสี จะเป็นเพลงแบบไหนที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ผลงานใหม่ล่าสุดนะครับผมเป็นผลงานเพลงอ่าป๋าผัวมาโลดนะครับผมเป็นผลงานเพลงอ่าที่ร้องคู่กับพี่ศรีจันทร์ วีสีนะครับผมฝากไว้น้ำแน่พี่น้องครับเนื้อหาก็ประมาณว่าเหมือนแอบคุยแอบกิ๊กกันอ่าก็แบบว่าต่างคนต่างมีเจ้าของอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
แบบป๋าผัวมาโหลดซะจังสิแบบ ได้คุยกันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไปยังไงมายังไงถึงได้ร้องกับพี่ศรีจันทร์นะคะ
อ่าครับผมก็มีอ่าความคิดแนวความคิดนานแล้วนะครับตัวนี้ก็คืออ่าคุยกันไว้ประมาณปีกว่าแล้วแต่ว่าเพลงเพิ่งคิดออกครับเพิ่งแต่งเสร็จ <laughs> ครับผมก็เลยอ่าได้ทำคอนเซปต์นี้นะครับร่วมกันนะครับเผื่อว่าอาจจะได้มีแฟนคลับพี่ศรีจันทร์มีแฟนคลับของเด่นชัยมาอ่าร่วมอ่าฟังแล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์ช่วยกันนะครับผมครับ
เรากลัวไหมว่าจะมีดราม่าแบบว่าแบบโอ้เขาเรียกเขาเรียกอะไรสนับสนุนมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย
คือแรกๆก็กลัวเหมือนกันครับกลัวว่าจะมี คอมเมนต์จะมีอ่าดราม่านะครับแต่ว่าก็เหมือนกับว่ามันเป็นถือว่าเป็นเป็นเนื้อเพลงถือว่าเป็นเหมือนกับละครก็ไม่ใช่ว่าละครดังๆก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้มีแน่นอนวงการไหนก็มีแน่นอนไม่ว่าจะเป็น ทุกๆวงการมีแน่นอนเรื่องแบบนี้เราเราหนีไม่พ้นเพียงแต่ว่าเราจะหยิบยกขึ้นมาเพื่อว่าจะเอามาเล่นกันในมุมของสนุกสนุกแต่ว่าอาจจะไม่มีการเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริงนะครับอาจจะไม่สนับสนุนให้เกิดขึ้นจริงแต่ว่าสนับสนุนให้สนุกสนานดีกว่าแบบว่าผ่อนคลายดีกว่าครับผม
ก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้
ไม่ได้ซีเรียสครับผมครับ
อ่า
ยอดวิวช่วงนี้ก็จะขึ้นยากๆหน่อยนะครับแต่ว่าคิดว่าอยากให้ลองฟังดูนะครับผมอยากให้ลองฟังดูอยากให้ลองอ่าเข้าไปช่วยกันเพิ่มยอดวิวให้หน่อยครับผมตอนนี้ยอดวิวก็ก็ขยับเรื่อยๆนะครับขยับเรื่อยๆก็ไม่ใช่ว่านิ่งเลยขยับขึ้นมาอ่าหมื่นสองหมื่นสามหมื่นครับผมตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆก็เป็นแนวโน้มที่ดีอยู่ครับผมว่าไปดูที่คอมเมนต์แล้วก็ไปดูที่การกดแชร์อะไรต่างๆก็หัวข้อแชร์หัวข้อคอมเมนต์ก็ดีๆทั้งนั้นเลยมีกำลังใจนะครับผมติดตามที่ช่อง YouTube นะครับผม YouTube ของ Topline นะครับ Topline Diamond ของเรานี่แหละครับ Topline Digital นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับผลงานเพลงนี้ก็ผลงานเพลงต่างๆของเด่นชัยแล้วก็พี่พี่ศรีจันทร์ด้วยนะครับ
รับประกันว่าม่วนมากๆ คอหมอลำไม่ควรพลาดซิงเกิลนี้นะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย